สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ นะฮะวันนี้มา สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ มีลูกค้าคอมเมนต์ถามมานะครับเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ นะฮะเวลาสตาร์ทแล้วทำไมเครื่องกระตุกนะครับเครื่องสตาร์ท แข็งสตาร์ทติดยากนะครับ นะฮะ เครื่องปกตินะครับลองสตาร์ทดูตัวนี้ดู
ตัวไหน
เครื่องปกตินะครับจะสตาร์ทง่ายแบบนี้นะครับลองสตาร์ทดูไม่ว่าเครื่องจีนหรือว่าเครื่องแท้นะครับเวลาเราสตาร์ทนะครับ จะต้องสตาร์ทแบบนี้ลองปิด ปิดแล้วลองสตาร์ทใหม่ ถ้าอาการนี้นะครับลองสตาร์ท นะถือว่าเป็นเครื่องที่ปกตินะฮะจะต้องสตาร์ทติดง่ายชิวๆแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ Easy Start นะครับตัวลดแรงอัดนะครับเปิดฝาออกเลยแล้วเอาตัวนี้ลองใส่ดู ถ้าเมื่อไหร่นะครับถ้าตัวนี้มันแตกหักนะครับ อาการมันจะเปลี่ยนไป นะฮะ ตัวนี้เป็น Easy Start ตัวแท้ Honda นะครับจะปั๊มตัวนูนไว้นะ Easy Start คือตัวนี้นะฮะตัวลดแรง อัดจากหัวลูกสูบนะครับถ้ามันหักไปเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะมีอาการแบบนี้เดี๋ยว จะให้ดู นะครับมาดู ลองสตาร์ทดูนะครับตัวนี้เปลี่ยน Easy Start ที่เสียใส่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาสตาร์ทแล้วเครื่องมันจะกระตุกพลิกคว่ำเลยนะ แต่มันก็ยังติดนะครับถ้าเราแต่มันสตาร์ท ยากหน่อยหนึ่งนะฮะ เนี่ยติดเหมือนเดิมนะครับแต่เวลาสตาร์ทอ่ะมันจะหน่วงมือนะฮะปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทอีกที เพราะปกติเครื่องสี่จังหวะมันจะต้องเนี่ยฮะมันจะ สถานมือนะครับ
ดึงยาก
ครับจะดึงยากนะฮะ ให้ดีนะครับ ลองท่านที่มีอาการแบบนี้นะครับให้ไปเปิดฝาวาล์วดูนะครับลองดูเดือยตัวลดแรงอัดนะครับของหัวลูกสูบดูนะครับ ลองสังเกตดูนะครับถ้ามัน มันจะมีลานสปริงอยู่ด้านในนะครับลองเอามือกดได้นะครับถ้ามันคืนปกติแบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันหักหรือว่ามันค้างยังไงนะครับ ให้ลูกค้าเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายมันนะครับว่าจะซื้อของ เทียมหรือว่าของแท้นะครับก็ เหมือนกันครับการใช้งานเหมือนกันครับจะมีลูกเบี้ยวมาร์ก ตรงนี้เหมือนกันนะครับใส่แทนกันได้นะครับ นะให้ลูกค้าสังเกตดูนะครับอาการแบบนี้นะครับเรา
เอาลงอย่างเดียวแล้วดึงอ่ะ
ลองเปลี่ยนตัว
บวงบนนะ
เฟืองราวลิ้นนะครับลองเปลี่ยนทิ้งดูนะครับ
ใหญ่ๆ ดึงลง
ทริค เล็กๆนะครับสำหรับเครื่องนะฮะ นะฮะ
ยาก
เครื่องสี่จังหวะนะครับ skill ดีๆมีให้เสมอนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับทาง ช่อง YouTube ร้านตู่บริการเชียงใหม่หรือกดติดตามได้ทุกช่องทางนะครับทั้งแฟนเพจ
เอาแรก
Facebook ได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ